แบบฝึกอ่านสะกดคำ อักษรนำ ขยัน ขอยออะนอ ขยัน ขยัน ขนม ขอนอโอะมอ ขนม ขนม ขยาย ขอยออายอ ขยาย ขยาย ถนน ถอนอโอะนอ ถนน ถนน ไถล ถอลอไอ ไถล ไถล ยา อยอายา ไม่เอก ยา ยา อยู่ อยออูยู ไม่เอก อยู่ อยู่ ยาง อยอางอยาง ไม่เอก ยาง ยาง อยาก อยอากออยาก อยาก สนุก สอนออุกอ สนุก สนุก สว่าง สวอางอ สว่าง ไม่เอก สว่าง สว่าง สมอง สมองอ สมอง สมอง เสมอ สมอเออ เสมอ เสมอ สมิง สมออิงอ สมิง สมิง สมุด สมอุดอสมุด สมุด สนาม สนอามอสนาม สนาม ถนอม ถอนออมอถนอม ถนอม ฉลาม ฉลออามอฉลาม ฉลาม ฉลาด ฉลออาดอฉลาด ฉลาด จมูก จมอูกจมูก จมูก อร่อย อรอยอร่อยมิเอก อร่อย อร่อย ตลาด ตลอาดอตลาด ตลาด เก่งครับ